มีคนเม้นต์มาว่าหนูกับพี่เนเจอกันได้ยังไง
ใช่
วันครั้งหนึ่งหนูเห็นคลิปพี่เนลง TikTok ใช่ไหมว่า
ครับ แบบเศร้าๆวะอืม
เศร้าๆหนูก็เลยคอมเมนต์ไปว่าสู้ๆนะคะพี่เน นะใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละก็ให้กำลังใจพี่เนคือ
ทีนี้ผมมี มีคำหนึ่งที่ผมผมพูดกับน้องไปว่า ถ้ามีโอกาสเราคงได้ร่วมงานกัน ถูกไหม
ถูกค่ะ
ทีนี้มันมี ไม่พูดผมพูดอ่ะไม่เกิน สองวันเนี่ยผมจำได้ว่าสองวัน
ใช่
เพื่อนผมทักมาว่า อยากให้ผมไปเล่น เอ็ม วี ซึ่งเขาบอกว่าเขาหานางเอกไว้แล้ว ทีนี้ ผมก็เข้าไปแต่ผมขอฟังเพลงก่อนเพราะผมไม่เล่น เอ็ม วี นานแล้ว ที่ผมเข้าไปฟังเพลง เออเพลงนี้มันได้ ทีนี้แบบ ผมขอเพื่อนว่าผมขอหานางเอกเองได้ไหม แล้วเพื่อนก็บอกว่าเสนอมาเลยว่าใคร แล้วผมก็เสนอน้องไปทั้งๆที่ผมก็ยังไม่รู้จักน้องเลย ทีนี้เราก็ หลังจากนั้นเออโอเคเขาตกลงว่าเออ ให้เล่น เอ็ม วี กับน้องทีนี้ก็ ผมเนี่ยเป็นคนไลฟ์ พูดพูดชื่อได้ไหมชื่อได้ใช่ไหม ผมเป็นคนไลฟ์บิโก้อยู่แล้ว ทีนี้ผมน้องก็บอกว่าน้องก็เคยไลฟ์อยู่เหมือนกันแบบทำให้ ทำให้เออก็มาไลฟ์คู่กับพี่แบบว่า ทีนี้พอไลฟ์คู่ปุ๊บมันก็เริ่มมีแบบคนที่แบบเข้ามาจิ้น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 ใช่ไหมตอนแรกๆอ่ะ
ใช่ใช่
จิ้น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 อะไรนี้เราไปเจอกันที่งานถ่าย เอ็ม วี เพราะผมก็เล่นผมก็ทำภาษาตามภาษาผมนะผมก็เล่นหยอกไปอะไรบ้างนู่นเนี่ยทำให้แบบ เอฟ ซี ทำให้แบบทุกคนเข้ามาติดตามทุกคนให้ความสนใจ ผมกับน้อง ก็ได้รู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้เอ้าไม่เศร้าแล้วกินกู